เออสวัสดีครับ <coughs> ขอต้อนรับสู่ช่อง Pert Lab Channel อยู่ในเกม The First Descendant นะครับผม แล้วก็คงอยู่กับเกมนี้กันไปยาวๆ นะฮะ ยาวยาวแค่ไหนก็คงคงเรื่อยๆนะแต่จะมีแว็บไปเกมนู้นเกมนี้แล้วก็ทำรีวิวเกมอื่นๆ เล็กๆ น้อยๆ นะตามประสบการณ์ผมแล้วกัน ก็ <coughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรกับเกมนี้ละ แต่ผมก็ยังเล่นเกมนี้อยู่ ผมยังเข้ามาทำ daily ทุกวันยังลงยังลงอินยังลง Invasion ทุกวันยังมียิงบอสบ้าง หาอะไร test บ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันถ้ามันมีอะไรที่มันสำคัญผมจะเอามาแจ้งให้ทราบ แต่ถ้ามันยังไม่มีผมก็จะยังเปื่อยๆอยู่แล้วก็อาจจะมีรีวิวเกมนู้นเกมนี้เข้ามาเนาะเกมฆ่าเวลาต่างๆ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปรับชมกดไลค์กดแชร์กันเช่นเคยนะครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันในวันนี้นะคอนเทนต์วันนี้นะจะเกี่ยวกับ tier list ผมจะมาจัด tier list ในมุมมองของผมแล้วกัน คือ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่อยากให้เห็นชื่อคนอื่นเลย อ่ะ คือ tier list มันก็มีหลายแบบ tier list speed boss tier list อะไรแบบ tier list จบดันเร็ว tier list บอสโหด tier list party tier list solo อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง อันเนี้ยเป็น tier list ในมุมมองของผม รวมๆ เป็นภาพรวมในคอนเซปต์ความคิดของผมว่า เออ ตัวเนี้ยได้หยิบบ่อยนะ ได้ใช้บ่อยนะ มีประโยชน์หลายหลากหลายเนาะ ตัวนี้ใช้ได้แค่อย่างเดียวนะ อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ผสมความรู้สึกผมลงไปแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มคอนเทนต์เป็นยังไงผมฝากรบกวนเพื่อนๆเช็คตัว Nexon Creator Support Support Creator Nexon ตัวเนี้ยนะ ในลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปดู ใครที่ยังไม่เคยกดรบกวนฝากเข้าไปกด support ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่เคยกดไปแล้ว ก่อนเติมเงินก็รบกวนเข้าไปเช็คดูหน่อยนะว่ามันหลุดไปหรือยัง บางคนกด support ไว้ตั้งแต่สมัยเกมเปิดแรกๆ ถึงคุณจะเข้าเกมทุกวันก็เหอะนะ แต่ทาง Nexon เขามีนโยบายคุณจะต้องเข้าไปกดแบบทุกๆ สามสี่ เดือนนะนะ ซึ่งมันก็มีหลายๆ คนเริ่มหลุดออกไปจากการ support ผมไปแล้วนะครับ เผื่อท่านไม่รับทราบ ซึ่งผมก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราก็เป็นแค่ตัวเล็กตัวน้อยจะไปร้องเรียนกับ Nexon ก็ใช่เรื่องนะฮะ คือพูดไปก็ไม่มีใครฟังทำใจเป็นแค่มดตัวเล็กๆ ขนาดคนกดหาบิวยังหาช่องผมไม่เจอเลยน้อยใจเว้ย <laughs> มาเริ่มกันเลยดีกว่า tier list นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่จากซ้ายบนลงไปเลยแล้วกันเนาะ ก็อันนี้ไอ้แถบพวกนี้ผมตั้งค่าไม่เป็นหรอก เออคือผมก็เข้าเว็บมาแล้วก็หาดูดูว่ามันทำยังไงศึกษานิดๆหน่อยๆเนาะ ก็เอาเป็นว่าผมลากแล้วผมแปะได้ก็ถือว่าใช้เป็นแล้วกันนะครับ โอเค มา challenge challenge เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ คือ challenge น่ะประโยชน์นอกจาก outpost แล้วนะ ได้ใช้อีกทีหนึ่งคือตอน speed บอสหรือลงบอสแบบเป็นทีม มันน้องสามารถ boost damage ได้ซึ่งบทบาทการ boost damage ของชาเลนเนี่ย ในบอสนะ มัน boost ได้ดีพอๆกับลูน่า อยู่ที่ว่าใช้ comp ใช้ comp ไหนลง ถ้าใช้ปืนลงก็ชาเลน ถ้าเกิดใช้สายยิง skill ก็เอาเป็นลูน่าใช่ปะก็จะคล้ายๆเอนโซที่ boost ปืน boost critical ให้ปืนได้ดี เออ แต่ว่าชาเลนทำทำเอาโพสได้ด้วย อืม แต่ว่า dungeon ห่วยแตกเลย ผมผมจุติชาเลนไปน่าจะเต็มแล้ว ก่อนที่ ultimate จะเข้าอะนะ ตอนนี้มันซีซั่นสอง จะขึ้นซีซั่นสอง อันนี้ซีซั่นหนึ่งอยู่ เอ่อ ผมเก็บจุติชาเลนโคตรน่าเบื่อ แบบผมง่วงเลย เป็นตัวที่แบบลงดันได้ อืม จะบิวยังไงให้ลงดันสนุกวะเนี่ยอะไรเงี้ย คือตอนตัว ultimate เข้าอาจจะมีบิวดีๆโผล่ขึ้นมาให้ลองเล่นนะ แบบ build skill หนึ่งแบบฟันวงกว้างอะไรก็อาจจะมี แต่ณวันนี้มันยังไม่มีเนาะ เพราะนั้นหน้าที่ของชาเรนก็จะกลายเป็นการเอ่อทุบตู้ outpost แล้วก็เอ่อ speed บอสหรือว่าบอสปาร์ตี้อ่ะผมให้สัก B สูงไปไหม C ก็พอแล้วกัน อ่ะผมให้แค่ C แล้วกัน คือวันวันหนึ่งแทบไม่ได้จับเลยนะฮะอ่ะต่อมาแบร์แบร์เนี่ยบอสได้บอสไม่แย่ด้วย บอสได้ดีระดับหนึ่งเลย dungeon ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับแบร์เนี่ย ขนาดยังไม่มี ultimate ด้วยนะเอ่อถ้าจะให้ rank แบร์เนี่ย ต้องอผมว่าไม่ไม่ B ก็ A ไม่ไม่ไม่ลงถึงขั้น C แน่นอน แต่ถ้า A ก็จะเบียดกับตัวอื่นๆด้วยเนาะที่น่าจะดีกว่าเอ่อผมให้ A แล้วกัน ผมให้ A มาเจเบอร์เจเบอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ daily use ใช้คำว่า rank daily use คือหยิบทุกวัน แต่ถามว่าสุด สุด สุดในคอนเทนต์ที่มันควรจะสุดไหม แบบ dungeon มันเก่งขนาดนั้นหรอ หรือว่าบอสมันเก่งขนาดนั้นไหมก็คงไม่ แต่ว่าหยิบทุกวัน แต่ว่าหยิบทุกวันอ่าหยิบทุกวันเพราะอะไร คือผมเอามาฟาร์ม ไม่ว่าจะฟาร์มสมองฟ้า ฟาร์มซีดี ฟาร์ม เอ่อ เอ่อ เต้าหู้แดง คือเจเบอร์เลย แล้วทุกอาทิตย์ที่ทำคลิป reactor ก็จะต้องหยิบเจเบอร์ไป test ว่าดันเอ่อ mission ไหนมันฟาร์มได้ไม่ได้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่หยิบไป test เลยนะว่าเออเจเบอร์เนี่ยน่าสนใจ เพราะว่า damage tick ของมันอะ damage tick หมายถึงว่า หลังจากที่มอนเกิดแล้ว damage เด้งอะแต่ละ skill จะเด้งไม่พร้อมกัน อย่างเช่นพิษของเฟน่าจะเด้งช้ากว่า skill ของเจเบอร์แต่ skill เจเบอร์ก็ทำ damage จะเด้งช้ากว่าเวซ่าอะไรแบบนี้เวซ่าจะเร็วสุดในเกม ส่วนเจเบอร์จะเร็วกว่าวอลบี้เล็กน้อยแล้ววอลบี้ก็ตามเจเบอร์มาติดๆแล้วค่อยเป็นเฟน่าอ่ะประมาณนี้นะเออก็เลยเป็นหนึ่งในตัวที่อืมน่าสนใจแล้วที่สำคัญคือเราสามารถยืนอยู่จุดหนึ่งแล้ววางป้อมอีกจุดหนึ่งได้ ผมให้ A ให้ A ไม่ใช่เพราะความหลากหลายนะครับ แต่เพราะผมหยิบมันทุกวันนะครับ แต่ยังไม่ถึง S นะ เพราะว่าตัวที่ S อะผมมีในใจแล้ว แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เจเบอร์แน่นอนนะฮะ มาที่เลปิกครับ ต้องบอกว่า patch ปัจจุบันนี้นะเลปิกนี่ดีเลยไหม <laughs> คือหน้าที่หน้าที่เลปิกแทบจะหมดสิ้นไม่เหลือแล้ว <laughs> มันน่าเศร้าวะคือตอนเนี้ย ตอนแรกมีเลปิกกับเฮลี่ ผมว่ามัน balance มากเลย คือเฮลี่ยิงบอสเกือบได้ทุกตัวแหละ แต่พอเป็นบอสน้ำแข็งเนี่ยหยิบเลปิกไป work มาก แต่ตอนนี้พอเฟน่ามา ก็เลปิกตอนนี้เหลือยิงแค่ Frost Walker ตัวเดียว บอสยิงแค่ Frost Walker ตัวเดียวละ ตัวอื่นไม่มีความจำเป็นถึงหยิบไปได้ก็เหอะนะ มันก็ไม่รู้จะหยิบไปทำไม <laughs> คือยุ่งยาก skill มันยุ่งยากในการกดกว่าเฮลี่ เฮลี่มันกด buff แล้วล่อยิงจบเลย แต่เลปิกเนี่ยต้องอะไรนะ กดเอ่อกด C เปลี่ยนกด C แล้วก็กดชัก ulti กลิ้งทันที ไม่งั้นยิงได้ไม่ครบ เราลุ้นว่าจะ speed บอสทันไหม พลาดไหม เข้าจุดอ่อนไหม เพราะกระสุนมีระยะทางในการเดินทางมีความเร็วในการวิ่ง มันมีข้อเสียอยู่หลาย ๆ จุดพอเทียบกับเฮลี่หรือว่าเทียบกับเฟนาที่เป็นตัว speed บอสที่ดีมันเหมือนกันทำให้ปัจจุบันเนี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้ พอจะไปลงดัน ก็ดูจะไม่รอดซะเหลือเกิน คอนเทนต์ที่เล่นได้มันเหลือน้อยมากๆ เอ่อ คือเป็นตัวที่เล่นสนุกนะ แต่ถามว่าดีไหมอ่ะผมว่าผมให้ดีเลย เออ คือ C นี่ยังยังยังแบบมีคอนเทนต์ที่ได้หยิบอะแต่ D นี่คือแบบ อืม <laughs> ตามนั้นนะฮะ อ่ะ คลาย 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 คลายต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่คล้ายๆแบร์ในความรู้สึกผมนะ เออ คล้ายๆแบร์คือแบร์เนี่ย ใช้ปืนยิงบอสใช้ skill ยิงดันยิงใน dungeon ได้ดี ส่วนคลายเนี่ย ใช้ skill ดีทั้งใน dungeon และในบอส แต่ถามว่ามันดีเท่าแบร์ไหมผมมองว่ายังไม่ดีเท่าแบร์ผมว่าแบร์ทำ damage ได้ดีกว่า แล้วเล่นง่ายกว่า ส่วนคลายเนี่ย ผมกดจนนิ้วพันเลย เหมือนเล่นนักเวทอ่ะ เออ เออ ผมให้ B นะ จริงๆใจก็อยากให้ A เหมือนกัน แต่ว่าเอา B ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า damage ผมว่ายังสู้ ยังสู้แบร์ไม่ได้ ผมว่าแบร์แม่งแรงเกิน เออ แบร์เป็นหนึ่งในตัวที่ boost critical ให้ปืนได้ดีมากๆ ใคร ใครยังไม่รู้ก็ไปดูใน build ที่ผม build แบร์ไว้แล้วกัน ซึ่งตัวเลขใน paper มันก็โชว์ว่าแม่งโหดแหละ แต่ว่าพอพอไป test จริงยิ่งยืนยันความจริงเลยว่ามันโหดจริง ๆ นะครับ มาลูน่าลูน่าเนี่ย ไม่ Dog ก็ Cat วะ <laughs> คือลูน่าประโยชน์ของลูน่าเนี่ยมันมีแค่อย่างทำไมมันอยู่ฝั่งนี้โอเคลูน่าประโยชน์เนี่ยมีแค่อย่างเดียวเลย คือ speed บอส เมื่อลงกับทีมเฟน่า ทีมเลปิก เราใช้ลูน่าในการ buff เลปิกหรือว่าเฟน่า อืม ใช้แค่ content เดียวเลยอะแล้ว คนที่เล่นอินมันมีนะ แต่มีน้อย แต่คนที่ไม่อินเนี่ยมันมีเยอะกว่าเยอะ เอาไปทำ content อื่นๆก็เฉยๆ เรียกว่าออกไปทางทำได้ไม่ดี คือทำได้กลางๆทำได้ดีก็จะเป็นแบร์ทำแบบคลาย หรือว่าดีมากๆแบบ bunny ที่ลงดันแบบดีมากๆเลยอย่างเงี้ยคือดีมากๆใช่ไหม ถ้าเทียบกับ bunny แล้วอะ ลูน่าคือ คือ คือ no อะไม่อะ มันคืออะไรที่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อะนะ คอนเทนต์มันเลยเหลือแค่ speed บอสอย่างเดียว คือ challenge ที่ได้ C เพราะมี outpost ที่บังคับอยู่ เออ เอาจริงๆ อ่ะลูน่าผมให้ดีนะครับ มาเวียซ่า เวียซ่า เล่นสนุกเล่นมัน skill ดูดี แต่ทำอะไรได้ไม่ดีสักอย่าง สิ่งที่ดีอย่างเดียวที่เวซ่าทำได้คือการเก็บเลเวลปืนที่ดี คือการ ไปเปิดที่เสานอน ใช้ skill เสานอนเก็บเวล เรียกว่าเร็วสุดในเกมด้วยนะ เร็วสุดในเกม แล้วก็ มีประโยชน์ตอนเปิดพวกกระหล่ำซีดีแดง เป็นตัวที่ฆ่ามอนได้เร็วแล้วก็สะดวกสบาย คือยืนใช้ skill skill Z ไปเรื่อยๆพวกบอสที่เกิดมาก็ตายหมดละ เออ มันแต่มันแต่มันก็ได้แค่นั้นอะมันลงดันไม่ได้ ลงดันลงดันได้ แต่มันก็ไม่ได้ดี ขาดขาดเกินเกินเล่นแล้วอึดอัด อันนี้ความอันนี้รีวิวจากผมคนเดียวนะครับ คือบางคนเล่นแล้วสนุกก็โอเคครับนะครับ คือความรู้สึกในการลงดันนะ mana ไม่พอใช้ ลงบอสก็เหมือนกัน mana ไม่พอใช้ปัญหาหลักเลย ถ้าเกิดเราเอามาเรื่อง mana เข้ามาเสริมปุ๊บ damage หาย damage หายปุ๊บก็กลายเป็นว่าตัวบาง แต่ว่า damage ไม่มีแล้วจะเล่นทำไม เออ มันเกิดมันเกิดคำถามในในในตอนที่แบบผม build แล้วไป test ก็เลย ยังไม่มีบิวโชว์ในช่องผมในของเวียซ่า เออ ผมให้ C แล้วกัน เพราะการเก็บเลเวลปืนกับการเก็บเลเวล ตัวละครคือช่วยเพื่อนเก็บเลเวลตัวละครสับกันเปิดเสานอนอะไรเงี้ยมันก็ ยังไม่มีใครทำได้ที่ไม่มีใครทำได้เร็วขนาดเนี้ย มันเร็วที่สุดละ มันเร็วจริง ๆ มันเร็วแบบเร็วมาก เออ ก็โอเคให้ C แล้วกัน แล้วก็ใช้เปิดกระหล่ำได้บ้าง เปิดกระหล่ำตามเครื่องพวกเครื่องใน map อะนะ มา ยูจิน ยูจินนะ patch ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบนะ เป็นตัวที่แบบดู basic มากเลยก็คือยิงแล้วฮิวยิงแล้วฮิว ง่าย เป็นตัวที่เล่นง่าย เล่นง่ายมาก รู้สึกเจอแล้วอุ่นใจ เพื่อนตายก็ดึงไว damage ด้วยปืนก็ไม่ได้แย่ คือไม่ได้ดีนะ คือถ้าปืนมันแรงอ่ะ ถ้าปืนคุณแรงอ่ะ มันก็แรง มันทำ damage ได้ต่อเนื่อง เพราะว่าคุณแค่ heal พอคุณเลือดลดคุณก็แค่ heal ไง มันมันมันง่ายมาก แล้วพอลงดันคุณใช้ skill C กับ module แดงได้ มันเคลียร์ดันได้ดีระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ดีแบบดีมาก ไม่ได้ดีเท่าแบร์ ไม่ได้ดีเท่าคลาย เออ แต่ว่ามันก็ดี แล้วที่สำคัญคือลงบอสอย่าง Deathstalker สบายมาก การที่เอายูจินลงไปมันสบายมากๆ เพราะฉะนั้นอ่ายูจินที่ผมให้เป็น tier B นะครับ ก็คือเล่นสนุกดีเล่นมันดีก็เหมือนเหมือนเหมือนคายเลย แล้วก็เป็นตัวที่อุ่นใจเวลาเจอ เวลาเจอในปาร์ตี้นอกอะนะ มาเอนโซเอนโซเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ไม่ S ก็ A อ่ะ ไม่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 ใช่ B แน่ๆ เป็นตัวที่ damage ปืนแรงมากมาก แล้วถึกด้วยมี skill เพิ่มโล่ตัวเอง พอเราบิวสาย shield แล้วมัน heal โล่ตัวเองได้ หรือว่า build เดิมๆที่ผมเคยลงไว้ในสมัย Invasion มาแรกๆอ่ะ คือ buff ปืน buff ปืนเอง ยิงเอง damage เอง แล้วตัวเองบิวสายถึกมาไม่เพียงพอแล้ว ไม่ต้องมี heal หรอก มันถึกมาก ถึกแบบไม่รู้ทำไมด้วย เออไอคุณพ่อค้าเนี่ย ผมให้ A ไหม หรือ S ไปเลยดี คือ damage บอสไม่แย่ด้วยนะ แต่ dungeon มันช้าดิ อ่ะ ผมให้ A แล้วกันนะครับ ต่อไปครับ gley gley เคยเป็นหนึ่งในตัวหนึ่งในดวงใจของผมนะ แบบเฮ้ย ผมชอบมากอาซอสายปืนเนี่ย ถือปืนยิง ถือปืนอะไรยิงก็สนุก คือ gley เลย กระสุนไม่มีวันหมดเนี่ยมัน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 ใช่มาก แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆ patch มันมา up มาเรื่อยๆเนี่ย gley ตอนนี้คือ แทบจะไม่เหลือบทบาท แต่ก็ยังมีได้เล่นนะ เอาไปยิงบงยิงบอสแบบกับตีนอกอะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่ลงแล้วสนุก หรือว่า Deathstalker ถ้าคุณเล่น gley จนชำนาญ เล่นดอทเล่น Deathstalker จนชำนาญแล้วคุณสามารถเอา gley ลงไปได้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้โดน damage บอสเยอะมากนะ ใช้ gley ลงได้ gley สายเลือดนี่แหละหักเลือดยิงเลย เออ แต่คุณต้องไม่โดน damage บอสเยอะจนเกินไปนะ แบบโดน เรียกว่าโดนน้อยมากๆเลย เพราะโดนนิดเดียวก็ตายแล้วจริงๆ เออ เกมไม่ได้ถึกขนาดนั้น เออ gley ผมให้ A นะ เพราะว่ายังลงบอสได้หลากหลาย และทำ damage ได้ดี รวมถึงการ speed บอสในหลาย ๆ ตัวยังใช้ gley speed บอสได้อยู่ ด้วยปืน Executor หรือปืนลูกซองที่ buff มานะครับ ก็เลยต้องบอกว่า gley นั้นก็ยังเล่นได้อยู่ แล้วในเรื่องของ dungeon gley ใส่ skill ลง dungeon ได้ไม่แย่เลย เพราะว่าระหว่างดันที่วิ่งไปอ่ะถึงจะช้ากว่า bunny ช้ากว่าเฟน่า แต่ก็ยังสามารถทดแทนด้วยการจบบอสได้เร็วอยู่ดี จบบอสได้เร็วกว่าเฟน่าด้วยนะครับ พวก mini boss mini boss ท้ายดันอ่ะส่วนใหญ่เฟน่าจะทำ damage ได้ดีแบบตอนกด ulti ใช่ไหม แต่ว่า gley มันถือปืนลูกซองอัดได้เลยไง หรือว่าคุณจะเคลือบปืนเราใช้กระสุนไม่มีวันหมดยิงไปเรื่อยๆเขาก็ก็ได้อะคือโดยรวมแล้วเวลาที่ทำได้ gley ไม่ได้แย่เลยนะครับ ก็ขอให้เป็น rank A แล้วกันนะ bunny ครับ bunny ให้ A ครับ เจ้าแม่ dungeon เจ้าแม่ทุก content ยกเว้นบอสครับ ดีทุกอย่าง ดีทุกอย่างยกเว้นบอส โอเคไหม ดีทุกๆอย่างเลยนะ ดีไปหมดเลย ยกเว้นลงบอส มันบางเกินไป damage ในการลง dungeon หรือการ damage ในการลงไปเจอบอสอะก็ damage ดีเหมือนกันนะ ไม่ได้แย่มาก เออ damage ไม่ได้แย่มาก ถ้าบอสไม่ได้ต้านสายฟ้านะ damage bunny ไม่ได้แย่เลย แต่มันตายง่ายครับ เพราะเราต้อง build damage ให้เยอะ พอ build damage เยอะปุ๊บใส่ component ที่เป็น slayer ด้วยแล้ว เราไม่มีเหลือเลือดครับทำให้มันล้มง่ายตายง่าย ก็เลยอ่ะงั้นก็ A แล้วกัน คือได้คือ A นี่คือถือว่าดีมากแล้วนะ โอเค โอเคนะเราเข้าใจตรงกันนะ เพราะว่าที่ถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดมันไม่มีตัว meta ไอตัวนั้นนะ มีหนึ่งในตัว meta ตรงเนี้ย ผมมีเนี้ย พอมันพอตอนนั้นอยู่ S ปุ๊บนะ ไม่มีใครยืน S ได้เลย นั่นแหละมันเลยต้องอยู่ A กันหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นตัวไหน ผมว่าเดาได้ไม่ยาก เอสซิโม เอสซิโมผมให้ B คือลงบอสได้ดี แต่ก็ยังลง Deathstalker ไม่ได้ คือบิวให้ตายก็ลง Deathstalker ไม่ได้ เรียกว่าเป็นตัวที่แบบของแสลงเอสติโมเลย มันเล่นยากเกินไปที่จะลงบอส Deathstalker นะ แล้วก็ลงดันได้ดีระดับหนึ่งละลายบอสได้ดีนะฮะ ก็เป็นตัวกลางๆที่ทำได้ดีหลาย ๆ เรื่อง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีมาก เออ นะ แต่ก็เลยอยู่ B แล้วกัน แต่ผมว่าถ้าเกิดเรียกว่าเป็น B เป็น B ค่อนไปทาง C อ่ะ เออ โอเคนะ B ค่อนไปทาง C ส่วน Bear นี่ก็คือเป็น A ค่อนมาทาง B นะ โอเคปะคือมันไม่มีช่องช่องตรงกลางอะนะ มันเลยได้แค่นี้ อ่ะ เอแจกครับ โถ มีชุดอีเวนต์ให้ด้วยนะ แต่เธอแต่นายอ่ะ นายทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> นอกจากกางโล่แล้วอ่ะนาย คือผมแอบ sad คือใน Warframe นะ Frost ใน Warframe มันเสมือน เอแจก อะตัวกลางโล่ ตัวแบบตั้งป้อมแบบกลางโล่อะเออ แต่ Frost มันคือตัวที่เก่งมากอะแต่ เอแจกแม่งไม่ใช่อ่ะ <laughs> เอแจกมันไม่ได้เป็นแบบนั้น คือ เอแจกอะดี C ไหมก็ยังลงดันได้อยู่นะ เล่นมันดีนะ แต่บอสไม่ได้อะแต่ลงดันได้หมายความว่าก็แค่ได้ แต่ไม่ได้ได้ดีอ่ะ เออ ไม่ไม่ C ก็ดีอ่ะ C แล้วก็ ตัวชอบ <laughs> เจ็บช้ำตัวชอบที่ต้องแบบตัวชอบมาอยู่ rank C B ยังไม่อยาก B ยังไม่ถึง เครียดเลย คือจะบอกว่า A จะขึ้นไปเทียบเท่าเอซิโมไหมไม่ไม่ใช่อ่ะ เออ อารมณ์นี้เลย พอเราลากไปปุ๊บ ไม่ใช่ อย่างแบร์เนี่ย ลากมาอยู่ A ก็แบบ อืม ก็ได้อยู่ แต่ว่ามา B ก็ได้เหมือนกัน มันก็เลยแบบอ่ะงั้นอยู่ตรงกลางแล้วกันนะ อะไรเงี้ย เออ คืออารมณ์แบบเอาเวซ่าลากไป B แล้วดูตัวข้างๆนะครับเอสติโมคลาย ยูจินผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่อ่ะ คลายเก่งกว่าเวซ่าแบบชัดเจน ใน patch ปัจจุบันนะ เออ วอร์บี้ครับ หนึ่งในตัว ฟาร์มโหด ฟาร์มเดือด ฟาร์มมัน ฟาร์มดี ใช้บ่อย เพราะต้องฟาร์ม reactor ด้วยวอร์บี้บ่อยมากๆ นะฮะ แต่นอกจากคอนเทนต์ฟาร์มดีๆแล้ว ผมว่าที่ลงได้ก็อาจจะเหลือแค่ Invasion มั้ง ยังไม่ใช้ลงเลย Invasion คือนอกจากฟาร์ม reactor ที่ดีแล้ว หรือว่าฟาร์มเงินที่ดีแล้วก็ไม่ได้ไปที่อื่นเลย พอเราลากมาอยู่ข้าง bunny เราก็จะรู้เลยว่าแม่งไม่ใช่ มันไม่ใช่ วอลบี้ไม่ใช่ตรงนี้แน่ๆนะฮะ หรือว่าจะมาอยู่กับลุงคลาย เอ่อแต่มันคนละหน้าที่กันอะเนาะเทียบกับลุงคลายไม่ได้เลย เอ่อ คือต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์เดียวที่เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ endgame ด้วยนะ เพราะว่าการฟาร์ม reactor เนี่ยมันแข่งกันที่ใครฟาร์มได้เร็ว พอ คือ dungeon กระหล่ำเลยพวกเนี้ย ผมว่าฟาร์มแป๊บๆก็ได้แหละ ของที่คุณหาในกระหล่ำแต่ reactor มันหายาก เพราะนั้นเราอยู่กับ การฟาร์ม reactor เยอะมากๆ ถึงจะเป็นคอนเทนต์เดียวนั้น ผมก็ยังอยากจะให้ B อยู่ดี แต่จะ C เลยก็ยังก็ได้อยู่ แต่ว่าไม่อะ คือ C เนี่ยมันมัน นอกจาก speed บอสเนี่ย ที่เป็นชาเลนกับลูน่าเนี่ย speed บอสใช่ไหมก็ทำอย่างอื่นไม่ได้ถูกปะ เอแจ็คก็ทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเวซ่าก็เหมือนกันครับ คือหมายถึงว่ามีทำได้แต่ว่ามีคนอื่นทำได้ดีกว่านะ ในความคิดผม อ่ะงั้นผมว่า ให้ rank B ครับ เพราะมีตำแหน่งเรื่อง Outpost Farm เนี่ยแหละ Outpost Farm Reactor เนี่ยมันไม่มีใครทำแทน Valby ได้ แต่ก็เป็นแค่คอนเทนต์เดียวที่ Valby ทำได้เช่นกัน เออ อ่ะ ก็ให้เป็น rank B นะครับ อ่ะเหลือเฮลี่กับ เฟน่านะ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ค่อนข้างชัดเจน อันนี้คือเป็น rank ที่ไม่ต้องคิดเลย ถามว่าวันนี้เข้าเกมมาแล้ว ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่คำที่คุณจะแบบพี่ผมอยากฟาร์ม ultimate สักตัวหนึ่งหรือซื้อ ultimate สักตัวหนึ่งตัวแรกเนี่ย ของ ไอ ดี อ่ะผมควรเอาตัวไหนดีครับพี่ คำตอบเลยนะเฟน่า ผมอยากจบจบบอสเร็วตัวไหนดีครับเฟน่าผมอยากจบบอสได้ทุกตัวในเกมเฟน่าผมอยาก invasion สบายเฟน่าผมอยากลงดันสบายเฟน่าผมอยาก outpost สบายเฟน่า เห็นปะทุกคำตอบแม่งคือเฟน่าเพราะฉะนั้นเฟน่ามันเลยเป็น meta ของ patch มากๆ ผมเลยต้องให้ rank S กับนางเท่านั้น แล้วไม่มีใครในเกมที่ทำได้แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น bunny จะขึ้นมาอยู่กับเฟน่าอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้เลย มีแค่เฟน่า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 เท่านั้นเลยนะครับ โอ้เย่คงไม่มีใครค้านเรื่องเฟน่าตำแหน่ง rank S คนเดียวนะนะ แบบจะมีใครในนี้ยืนได้ยืนคู่เฟน่าได้ไหมอืมผมผมคิดว่าไม่นะ อันนี้ถือว่าเป็นความคิดของผมแล้วกัน rank ตามนี้คือของผมเท่านั้นนะฮะ ไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้น ไม่ได้ก๊อปปี้ใครมานะฮะ เอ่อเฮลี่ครับ นมใหญ่บันท้ายใหญ่ครับ rank S เป็น <laughs> หยอกหยอกเอ่อเฮลี่เนี่ย ต้องวิเคราะห์ก่อนเฮลี่เนี่ยอ่ะอยู่ตังอยู่ rank ตรง A เนี่ยไม่น่าเกลียดนะ ถือว่าละลายบอสได้ดี ดีในหลาย ๆ ตัว ลง dungeon ก็ได้ ลง dungeon ก็ได้ เพราะว่าจบบอสเร็ว ถ้า bunny วิ่งเคลียร์ดันให้คุณแล้ว คุณใช้เฮลี่จบมันง่ายครับ หลาย ๆ ครั้งผมใช้เฮลี่ลงผมรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นแล้วการลงเป็นปาร์ตี้หรือลงเป็นโซโล่กับ build ตี้นอก ผมก็ใช้เฮลี่ลงเดี๋ยวนี้ก็สบายไม่ได้ยากขนาดนั้น คือคุณสามารถใส่ reactor ที่แบบมีได้สามปืนสามกระบอกอะไรเงี้ย คุณก็ใส่ปืน Thunder Case อะไรก็ได้ แล้วคุณก็ใช้ skill Q ในการเคลียร์มอนโดยใส่ module แดงให้มันระเบิด ไปด้วยก็ได้ ซึ่งมันไม่ได้ช้าเลย เออ คือมันไม่ได้ช้าจนน่าเกลียด มันมันมันเล่น dungeon ได้ และก็ยังดีมากๆในบอสหลาย ๆ ตัวถึงจะไม่ได้ดีทุกตัว อาจจะไม่ได้ดีในระดับที่แบบเอ้ยลง Deathstalker ได้ด้วยนะ แบบพอลง Deathstalker ไม่ได้ มันกลายเป็นว่าลงบอสทุกตัวในเกมใช้คำนี้ไม่ได้ มันขาด Deathstalker ไปตัวหนึ่งแต่ตัวอื่นลงได้หมด และลงได้ดีมากๆ มาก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 ถ้าจะ speed บอสผมว่าเฮลี่เป็นหนึ่งในตัวที่ ต้องคิดว่าดีที่สุดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นน้องทำได้เกือบทุกอย่างเหมือนกัน ขาดเรื่องการวิ่ง world map ก็คือการฟาร์ม outpost การฟาร์ม reactor การฟาร์มแร่เฮลี่ทำไม่ได้เนาะแล้วก็ dungeon ถือว่าทำได้กลางๆแล้วกัน แต่ว่าก็ถ้าเป็นปาร์ตี้ก็เรียกว่าทำได้ดีมากๆ เพราะว่าเป็นหน้าที่ยิงบอสคนเดียวในเกมที่ทำได้ดีมากๆ คือคุณไม่สามารถจะบอกว่าเอ้ยเอาเลปิกไปยิงบอสก็ได้นี่พี่ไม่ไม่ไม่ได้ครับเพราะติด cooldown เออหรือว่าเอาเฟน่าไปยิงบอสก็ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเฟน่าไปยิงบอสแล้วระหว่างดัน ก็จะขาด Contagion ไป เออ คือ module พิษระเบิดอะไรเงี้ย มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปอะเนาะ โอเค ก็เฮลี่ก็เลยอยู่ในที่ rank A นะครับ คนผมว่าตัวที่คนน่าจะค้านกับสายตากันที่สุดน่าจะเป็นแบร์มั้ง เออ แต่ว่าแบร์ สำหรับผมนะ คือผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันอยู่ A จริงๆ มันอยู่ A จริงๆ แล้วผมคิดว่า module แดงมาหรือร่าง ultimate มาเนี่ย แบร์กับเอนโซ ผมว่าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ เอสติโมเช่นกันนะฮะ คลายไอ้พวกไอ้พวกนี้คือตัวที่ผมกำลังเล็งอยู่ว่าถ้า ultimate มาน่าจะไปได้ไกล แต่ว่า patch หน้าเป็นน้องชาเลนเนาะเกมประกาศไปแล้ว ผมคิดว่าก็ไม่ได้แย่ น่าจะมีอะไรให้เราเล่น แต่อย่าคาดหวังไว้เยอะ <laughs> หลังจากที่ฟังว่า module แดงทำให้หายตัวได้เรื่อยๆ หมายความว่ามันไม่ ไม่ได้ช่วยในการลงบอสที่ดีขึ้นแต่ หายตัวเพื่ออะไร <laughs> เอาโพสที่ง่ายขึ้นเหรอทั้งที่ตอนของเดิมมันก็ง่ายอยู่แล้วไง ก็ต้องรอดูตอนเกมเข้าเนาะว่าจะเป็นยังไง อ่ะ ก็จบนะครับกับคลิป เรียกว่าจัด tier list ให้กับ ตัวละครในเกมทั้งหมดที่มีตอนนี้ นะครับ ก็มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้ตามสะดวกตามสบาย แล้วอยากได้คอนเทนต์แนวไหน อยากให้ผมรีวิวตัวไหน ก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้ผมบอกจริงๆว่ากับเกมเนี่ยผมเริ่มว่างแล้วหาเกมไปเล่นไปเรื่อยแล้วตอนนี้เพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้ว คือไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรให้คุณเหมือนกัน เออถ้าคุณอยากรู้อะไรคุณคอมเมนต์บอกแล้วกัน เดี๋ยวผมทำคอนเทนต์ให้ โอเคนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ